ทำพองโตขึ้นเยอะโอเค สวยนะแบบนี้ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ วางแขนข้าง หายใจเข้าของแขนแนบ วาดมือพนมสอง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง งอเข่าเล็กน้อยค่ะระดับจุด และหายใจออก วางมือไว้ที่พื้นทวนย้อนกลับและวางหน้าผากชิดค่ะ หายใจเข้า ยืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังขาได้ ยกขึ้น ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็งยกขาหน้าไปคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแมวนำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโดกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัว สู่สุนัขแมว หายใจออกจิกไปเท้าโดดสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแมว หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้างอเข่าซ้ายหาขาก้าว ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดค่ะ หายใจเข้ามือ วาดมือพนมสอง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก พนมมือกลาง วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าของแขนแนบลำตัว วาดมือพนม ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเท้า หายใจเข้า ยืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไป แล้ววางหลังเท้า ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมา หมุนหัวไหล่เปิด บีบสะบัก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแมว งอเข่า อกและเท้าวางพื้นก้นกระดูก กลั้นลมหายใจออก หายใจเข้าสไลด์เลื่อนหลัง สู่สุนัขแมว หายใจออก จิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแมว หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเก็บยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวาง หายใจเข้ามือ วาดวงกลมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก กุมมือกลาง วางแขนข้างลำตัวล่าง หายใจเข้าของแขนแยก วาดวงกลมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเท้า หายใจเข้า ยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไป และวางมือเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัข นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่ง กั้นลมหายใจค่ะ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัว สู่สุนัขเล็ก หายใจออก จิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขเล็ก หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังและข้างล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมา หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังค่ะมาคู่กันค่ะ พร้อมยืดแผ่นหลังสวยมากค่ะ หายใจออกวางหน้าผากชิดค่ะ หายใจเข้าพนมมือ วาดมือพนม ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก พนมมือกราบอกวางแขนข้างลำตัวยอดเยี่ยมมาก ชอบไหมคลิปนี้รู้สึกได้น้องแหวนใช่ไหม
ตั้งใจไงตั้งใจอย่างแรงไง
คือจิตของเราอะรู้สึกได้มันต้องสวยแน่
จดจ่อเลย อืม
รับรู้ได้ไหมรับรู้ความรู้สึกได้ไหมอาจารย์ก็รับรู้ความรู้สึก
ใช่ ต้องตั้งใจ